คือมองภาพตลาดนะครับในช่วงจากตรงนี้ไปถึงสิ้นปีนี้นะครับถ้าดูไปแล้วนะครับผมคิดว่าเราเจอ factor ที่เป็นบวกเนี่ยหลาย ๆ เรื่องนะครับผมลองไล่ดูนะนะครับตั้งแต่เรื่องแรกเนี่ยทิศทางดอกเบี้ยนะครับเราเชื่อว่าขาลงแน่ๆนะครับโดยเฟดเนี่ยทั้งปีปีนี้นะครับก็คิดว่าลงประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับปีหน้าก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วปีถัดไปปีหนึ่งก็ตามแผนนะครับก็คาดว่าจะลงอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวดอกเบี้ยที่ลงนะครับผมมองว่าอันนี้เป็นเรื่องบวกอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าหากว่าไปมองภาพความกลัวนะครับเดิมเนี่ยมีความกลัวเรื่อง recession นะครับใน ยู เอส เนี่ยค้างอยู่นะครับแต่เรากำลังจะบอกว่าภาพ recession ที่เห็นเนี่ยนะครับสำหรับรอบนี้นะนะครับไม่โอกาสนะครับหรือความน่าจะเป็นที่จะเกิดเนี่ยผมว่ามันน้อยมากนะครับการลงดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ รอบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเห็นหลุมนะครับที่มันเป็น recession อยู่ไกลๆนะครับแล้วเรากดเบรกแรงๆเพื่อที่จะเลี่ยงมันมากกว่านะครับไม่เหมือนการลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยในหลายรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันเป็นการลงในระยะที่เราไม่สามารถที่จะเลี่ยงไอ้ตัว recession ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยขาลงนะครับและความเสี่ยงเรื่อง recession ไม่มากเนี่ยผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับตัวตลาดหุ้นนะครับทีนี้พอกลับมาที่บ้านเรานะครับเราเจออะไรนะครับถ้ามองในมุมของตัวเศรษฐกิจนะครับเราก็เห็นว่า จี ดี พี growth นะครับยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับโตเฉลี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับครึ่งปีหลังนะครับถ้าจะวิ่งไป สองจุดหก ได้นะครับหรือว่าไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกับที่กระทรวงการคลังคาดเนี่ยมันจะต้องเห็นการเติบโตเนี่ยนะครับในอัตราประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นอัตราการฟื้นตัวนะครับในอัตราที่สูงมากพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเราเห็นแรงขับเคลื่อนเนี่ยชัดเจนมากนะครับมามองในส่วนของกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับอันนี้เนี่ย เราก็เห็นการเติบโตนะครับในอัตราที่ชัดเหมือนกันก็คือว่าถ้ามองครึ่งปีแรกนะครับบริษัทจดทะเบียนทำกำไรได้ประมาณสัก ห้าแสนสามหมื่น ล้านนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับเราคาดการณ์ประมาณสัก ห้าจุดเก้า แสนล้านบาทนะครับนั่นก็แปลว่าครึ่งปีหลังเนี่ยดีกว่าครึ่งปีแรกประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วครึ่งปีหลังเองถ้าเทียบกับครึ่งปีหลังปีที่แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นภาพ earning growth นะครับเราก็เห็นนะครับอ่ะเห็นทั้งดอกเบี้ยขาลงนะครับเห็น จี ดี พี growth ที่ดีนะครับแล้วก็เห็นตัว earning growth เนี่ยที่ดูใช้ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้เวลามามองในมุม valuation นะครับเอ่อเราต้องมองทั้งในมุมของดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มุมทั้งตัว เอ่อ พี อี ด้วยนะครับถ้าเราสองตัวนี้มาผสมกันนะครับแล้วก็มองผ่านตัวเลขอันหนึ่งที่เรียกว่า Market Earning Yield Gap นะครับมันคือเป็นตัวที่บอกว่าถ้าเราย้ายเงินจากพันธบัตรแล้วก็มาซื้อหุ้นเนี่ยเราจะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็พบว่า แกปตอนนี้นะครับของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับมันอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งประเทศที่แกปสูงกว่าเราเนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับมีจีนมีเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าประเทศที่เหลือในภูมิภาคนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแกปต่ำกว่าเราก็แปลว่าแพงกว่าเรานั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย valuation นะครับของเราก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับทีนี้นะครับมาดูในส่วนของตัว flow ที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเป็น flow ในประเทศนะครับผมมองว่าภาพมันชัดเจนนะครับเรามีทั้งวายุภักษ์นะครับที่เข้ามานะครับแล้วก็ยังมีตัว Thailand อี เอส จี Fund นะครับที่เข้ามาเป็นตัวที่ support ตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น flow ในประเทศนะครับผมมองว่าภาพยังเป็นบวกชัดเจนนะครับ